โอ้ยถึงแล้วโอ้ย กว่าจะมาถึง วัดร่มเย็นมากเลยอ่ะ มาไหว้พระเนี่ยที่วัดน่วมกานนท์เพื่อนๆ เดี๋ยวจะพามาไหว้พระนะ วัดร่มเย็นมาก มาไม่ไกลเลยจากกรุงเทพ อาจจะหลงนิดหน่อยแต่ก็มาถึงนะจ๊ะ พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอดีจะมาไหว้หลวงพ่อหายอ่ะ
อ๋อครับเดี๋ยวเชิญครับเดี๋ยวผมแนะนำให้เนาะ
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวล้างมือก่อนนะครับมีน้ำยาล้างมือนะครับ
ได้จ้ะได้
ความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวเชิญห้องนู้นนะครับเดี๋ยวแนะนำพ่อหายรู้จักนะครับ
เดี๋ยวหนูต้องทำบุญตรงนี้ป่ะคะ
ครับแล้วจะทำบุญนะครับ
โอเคจ้ะ
หยิบได้เลยครับดอกไม้ธูปเทียน หยิบได้เลยครับ ไหว้พระด้านนี้นะครับดอกไม้ธูปเทียนจุดที่เดียวนะครับ
ได้จ้ะได้จ้ะ ตอนนี้เรามาถึงวัดน่วมแล้วนะจ๊ะ ขอไหว้พระก่อนนะจ๊ะ จะได้เฮงๆรวยๆ ครับพี่จ๊ะ
ที่มาไหว้พ่อหายไหมครับ
ใช่ครับอันนี้แปะตรงไหนได้จ๊ะ
เดี๋ยว แปะได้ทุกองค์นะครับ
อ๋อ
แต่พ่อหายก็มีให้แปะ
จ้าจ้าจ้า
ดอกไม้วางที่นะครับเดี๋ยวผมเชิญเดี๋ยวเชิญเข้าห้องพ่อหายเนาะ
อ๋อจ้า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  จ้าจ้าจ้า
ดอกไม้วางที่นะครับ ไปแปะข้างในก็ได้ครับพ่อหาย
จ้าจ้า
เชิญเลยครับเชิญด้านในเลยครับ
อันนี้วางนี้ได้ไหมจ๊ะ
ได้ครับวางได้เลยครับ แปะข้างในก็ได้ครับแปะพ่อหายก็ได้
พอดีหนูมาจากกรุงเทพอะพี่
ยังไม่เคยมาเนาะ
ไม่เคยมาเลยพี่ครั้งแรกเลยพอดีดูรายการจากช่อง5
อ๋อแนะนำมาเองเลยเนาะ
ใช่ครับดู
เข้ามาลึกนะ
ก็เกือบหลงอะพี่ต้องเปิด
ครับ
GPS มา
ของดีต้องอยู่ในป่านี่นะครับอยู่ลึกๆเลยครับ เข้าห้องแอร์เย็นสบายนะ
องค์ไหนพี่หลวงพ่อหาย
องค์พ่อหายครับนี่องค์จริงนะปิดทองได้ครับ
อ๋อ
ไหว้ก่อนก็ได้
องค์สวยมากพี่
นี่องค์จริงเลยนะเนี่ยเป็นไม้ครับ เป็นไม้นะครับ
เป็นไม้เหรอพี่
ครับแล้วจะมีประวัติให้อ่านนะข้างหลัง
เดี๋ยวหนูขอวางกระเป๋าก่อนได้ปะ
ได้ครับได้เดี๋ยว แผ่นทองไม่พอมีให้ปิดนะครับ
ปิดได้ทุกองค์ไหมพี่
ได้ทุกองค์ครับ เชิญเลยครับ องค์นี้ก็หลวงพ่อโต ครับ
องค์เนี้ยนะพี่
หลวงพ่อโตนะครับ
หนูคิดว่าหลวง
ขอเรื่องการงานเป็นใหญ่เป็นโต ส่วนมากคนจะมาขอกัน
จ้ะ
องค์นี้หลวงพ่อหายนี่องค์จริงเลยนะครับ
อ๋อแล้วพี่
จะมีประวัติให้อ่านนะครับเนี่ยเขามาตรวจสอบแล้วนะ
จ้ะ เอาเป็นไม้เลยอ่ะพี่
เป็นไม้จันหอมเลยนะเขาบอกนะ เขาบอกสมัยสุโขทัยสังเกตหน้านี่ยิ้มสวย
ศักดิ์สิทธิ์มากเลยใช่ไหมพี่
โอ้ก็อยู่ที่ความเชื่อของเรานะครับ
เหรอ
ขอเกี่ยวโรคภัยไข้เจ็บเน้น หยิบน้ำมนต์นะครับเนี่ย
อ๋อน้ำมนต์เนี่ยพี่
ครับ น้ำมนต์นี้ไม่ได้เปิดขวดแล้วนะคนมาถวายกันนะครับจะมีพระจะนั่งจานนะจานนะแต่เราต้องหยิบน้ำมนต์นี่แล้วแตะที่องค์ท่านกี่ขวดก็ได้ แตะกี่ขวดได้
จ้ะ
อย่างนี้เอาขวดเดียวก็ได้ง่ายๆแล้วก็พูดในใจเนาะหลวงพ่อหายตอนเนี้ยตัวลูกใช้ตัวเองว่าลูกตอนเนี้ยตัวลูกกำลังไม่สบายตอนนี้เราไม่สบายเจ็บป่วยเป็นโรคอะไรคือเจ็บป่วยเป็นอะไรอยู่เราบอกให้หมด
จ้ะ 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 จ้ะ
แล้วก็เน้น ทั้งที่รู้แล้วไม่รู้ในร่างกาย
จ้ะ
จะขอน้ำมนต์รักษาตัวให้หายหรือดีขึ้น
จ้ะ
ถ้าลูกหายแล้วดีขึ้นแล้วเหมือนปกติแล้วไม่ต้องไปเจาะไม่ต้องไปผ่าแล้ว ลูกจะแนะนำคนให้มาร่วมบุญรู้จักบารมีพ่อหาย
จ้ะ
สาธุ บุญต่อบุญปากต่อปากเราไปบอกใครมาหายอานิสงส์เข้าตัวเรานะ
จ้ะ อ๋ออันนี้
ครับ
คือเอาไปกินได้
แล้วแต่ทำบุญนะแล้วแต่ทำบุญนี่นะนี่บาทนะทำบุญนะเพราะจะได้ซื้อน้ำมนต์ต่อไป
อาบได้ไหมพี่ จ้ะ
ดื่มสักอึกหรือสองอึก ไม่ต้องหมดขวดเหมือนกินน้ำนะอึกสองอึกเสร็จแล้วก็เทใส่มือ
กินอ๋อ กินก่อนแล้วค่อยอาบก็ได้ใช่ไหมพี่ จ้ะ
ทาได้ทุกที่
อืม
เน้นดื่มกับทาอย่ากินอย่างเดียวทีมันต้องทาด้วยนะ
จ้ะ
กินแล้วก็ทาได้ทุกที่บางคนไม่กล้าทาข้างในทาแล้วครับ หายเลยคนดื่มแค่ครั้งเดียวสองครั้งนี่หายบางคนดื่มในห้องนี้เดินออกไปหายยังมีเลย อยู่ที่ความเชื่อ
อ๋อ จ้ะ
อยู่ที่ความศรัทธาของคน โรคเวรโรคกรรมก็บางทีก็ไม่หาย
ไม่หนูดูรายการไงแบบรายการของช่องห้า
ช่องห้าอ๋อครับช่องห้าเขาออกอยู่
ของวัดน่วมกานนท์นะครับ
ครับผม
ก็ดูแล้วเอ้ย น่าจะศักดิ์สิทธิ์ก็เลยลองมาดู
อยู่ที่ความเชื่อเนาะ
จ้ะ
อยู่ที่ตัวเรานะลองดูครับถ้านี่ของเรานะ ถ้าจะเอาไปฝากคนอื่น
จ้ะ
ไม่ใช่อยากไปฝากพ่อฝากแม่หยิบใหม่ สักสองขวดก็ได้อะ แล้วแต่ หลวงพ่อหายลูกจะขอน้ำมนต์เอาไปฝาก
จ้ะ
จะฝากใครก็แล้วแต่ให้บอกชื่อบอกนามสกุลโอ้โหจำชื่อจริงไม่ได้ หลับตานึกหน้าคนที่จะเอาไปฝากทีละคน
จ้ะ
สองขวดให้คนเดียวก่อน
จ้ะ
เจ็บป่วยเป็นอะไรบอกให้หมดทั้งที่รู้แล้วไม่รู้ในร่างกายจะขอน้ำมนต์รักษาตัวเขาให้หายดีขึ้นแล้วก็สาธุเอาปากกาเขียนชื่อสองขวดนี้ให้พ่อ
เขียนชื่อ
สมมติสองขวดนี้ให้พ่อเราเขียนชื่อพ่อสองขวด
จ้ะ จ้ะ
วาง เอาให้แม่แล้วก็หยิบใหม่ให้แม่ดูสีไม่ต้องเหมือนกันก็ได้
อ๋อต้องแยกกันเลยใช่ไหมพี่
แยกไม่ได้ถ้าเราบอกพร้อมกันอย่างนี้นะหลวงพ่อหายลูกจะขอนวมไปให้พ่อปวดหัวขวดให้แม่ปวดท้อง ทีนี้ไม่รู้คน
คือเอาไปสองสามขวดแล้วกินรวมกันนี้ไม่ได้
ไม่ได้เพราะคนเราเจ็บปวดเป็นโรคไม่เหมือนกัน
อ๋อ
เอาปวดหัวปวดท้องกินไม่ได้แยกคือเจาะจงคนเลย
ต้องแยกกันเลย อ๋อ
เน้นอ่ะเหมือนหมอให้ยาเน้นยาถ้าเราหาปวดท้องให้ปวดหัวกินไม่หายนะ
อ๋อ อ๋อจ้ะ
นี่ก็ให้แม่ก็ให้แม่แล้วเขียนชื่อแม่เรารู้ดีของแม่แม่ปวดหัวนี่เอาพ่อปวดท้องอ่ะนี่ปวดท้องไม่กินนี่ปวดหัวกินถ้าเรารวมเงี้ยไม่มีหาย
อ๋อจ้ะ
หลายคนต้องกลับมารอบสองหายเน้น หนักๆเลยนะครับ เดินไม่ได้ลุกไม่ได้หมอบอกไม่รอดแล้วเดี๋ยวต้องเจาะต้องผ่าอยู่ห้อง ICU หนักๆหรือเป็นเด็กอายุน้อยๆขี้โรคปวดหนักหมอบอกไม่รอดไม่รอดบนบาน
อ๋อจ้ะ จ้ะ
หลวงพ่อหายลูกจะขอบนบานด้วยสิ่งของเหล่านี้มะพร้าวอ่อน
จ้ะ
กล้วยน้ำว้า
จ้ะ
ไข่ไก่ต้มแล้วก็เน้นผมจะเน้นน้ำดื่มเนี้ยมาถวายเอาขวดเล็กๆนะ
จ้ะ
เพราะจะได้ทำเป็นน้ำมนต์รักษาคนต่อไปต่อยอดเราได้อานิสงส์นะครับให้เท่าไหร่ก็ได้
จ้ะ
แต่ต้องให้รอดให้หายไม่ต้องเจาะไม่ต้องผ่าให้ฟื้นให้เหมือนปกติ แล้วค่อยมาถวายท่านรอดแล้วหายหมดเลยคนอยู่ที่ความ
แต่องค์ท่านสวยมากเลยนะพี่
ยิ้มสวยนะสังเกตยิ้มสวย
ขนาดหนูมายืนใกล้ๆหนูยัง
ที่เห็
สั่นๆเลยพี่
นนี่คือทองคำแท้ๆปิดทั้งองค์นะเขามาปิดเขา
แล้วหนูถามอะไรอย่างได้ไหมพี่
ครับได้ครับ
มันไม่เป็นไรใช่ไหม
โอ้ไม่เป็นไรครับถ้าตอบได้ก็จะตอบ
และ ถ้าเรื่องความรักอะพี่
ที่นี่ก็มี
ท่านช่วยได้ไหมอะ
แต่ที่นี่นะมีคนมาขอพระนอน
อ๋อ
เพราะว่า
เรื่องความรักเนี่ยนะพี่
เขาฟันมีคนเขามาฟันธงไว้ ขอเรื่องความรักแล้วมีพ่อพันท้ายนรสิงห์อีกพ่อพันท้ายนรสิงห์ก็เกี่ยวกับความรักอยู่แล้วความซื่อสัตย์
อืม อ๋อ
คืออยู่ที่เราขออยู่ที่ปากเราพูดขอท่านบอกท่านมันก็ได้หลายเรื่องนะถ้าบอกนะสมมติก็ทวงหนี้อีกนะ
จ้ะ อ๋อ จ้ะ อ๋อทวงหนี้ได้ด้วยเหรอพี่
ใครเป็นหนี้เราอยู่ ที่ความเชื่อนะใครเป็นอยู่เดี๋ยวบอกพ่อหายมองหน้าท่านพูดในใจเลยพ่อหายกลับไปทวงหนี้ให้ลูกหน่อยบางคนแตกเงี้ยเลย
จ้ะ แล้วถ้าหนูจำชื่อนามสกุลอะไรไม่ได้อะพี่
ถ้าจำชื่อไม่ได้ หลับตานึกหน้าคนเป็นหนี้ทีละคนนะคนนี้เป็นหนี้เท่าไหร่พ่อหายถ้าลูกกลับไปขอได้หนี้คืนถ้าลูกได้หนี้คืนแล้วเดี๋ยวลูกจะมาร่วมสร้างวิหารพูดไปเลย
อ๋อ อ๋อ
แต่อย่าพูดจำนวนเงินจะถวาย
จ้ะ
เพราะมีหลายคนได้แล้วไม่ตามที่พูด
อ๋อจ้ะ
เสียดายตังค์อ่ะมันก็เรื่องจริงบางทีได้อยู่เหมือนเสียดายตังค์
อืม
มันอยู่ที่เรานะไม่ต้องพูดจำนวนเงินนะ
จ้ะ
ถ้าได้เราจะมาถวายท่านสร้างวิหารคือตอนนี้รอบุญใหญ่คือรอวิหาร
โห
วัดนุ่มวัดจนนะเข้ามาก็ลึกเนาะ
ก็ลึกอยู่พี่ก็
แต่ของดีต้องอยู่ในป่า
อืมใช่ใช่
อาจารย์ลักษณ์ยังเข้ามาก็คิดดูอะ แกแล้วบอกของดีต้องอยู่ในป่าอย่างนี้นะครับนะนี่คือบุญใหญ่แนะนำให้คนมาสร้างบุญบารมีใหญ่กันเนาะมันเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วสร้างบุญใหญ่ๆกันนะครับขอให้ดีแต่ผมเน้นโรคภัยไข้เจ็บขอโชคขอลาภขอ
อุ้ยแต่ อ๋อ
เรื่องคดีฟาร์มอยู่ขอให้ดี
ขอรวมๆงี้ได้
ได้เราเอ
ได้หมด่
ยมาทีละอย่างเดือดร้อนเลยบอกท่าน บางคนก็สำเร็จบางคนก็ไม่สำเร็จเนาะอยู่ที่ความเชื่ออยู่ที่บุญบารมีของแต่ละคนอีกนะครับบางคนขอสิ่งตัวเองไม่ดีมาขอมันไม่ทางได้หรอกครับ
จ้ะ อ๋อ
นะครับ
จ้ะ
แต่เราแนะนำคนให้มาร่วม บุญใหญ่ๆอันที่สองตรงนี้เดี๋ยวจะเข้าตัวเราเองมาเอง นะครับอยู่ที่ความเชื่อเราเนาะ
จ้ะ
หลวงพ่อโตเกี่ยวเรื่องการงานมันมีอะไรดีเยอะที่เนี่ยอยู่ที่ความเชื่อของเรา
แต่หนูก็ชอบไหว้พระทำบุญแหละ
อยู่ที่ความเชื่อ
แต่ไปที่ไหนไม่ค่อยเจออย่างเงี้ยพี่แต่มาที่นี่มาเจอแบบพี่แบบคอยบอกคอยอะไรอย่างเงี้ยดีพี่
ตรงนี้ ครับก็ต้องแนะถ้าเราไม่บอก
แนะนำดีอะฮะ
คนไหว้ของมารู้เขาขอก็ไม่ถูก
จ้ะ
เน้นตรงนี้อันนี้คือเน้นเราก็รู้ใช่ไหม
จ้ะ
ถ้าเราไม่บอกเขาก็ไม่รู้
จ้ะ
ทีมก็ไม่หายกัน
จ้ะ
อย่างเงี้ยหายนะครับแล้วอย่างสมมุติว่าบนบานพ่อหายเนี่ยเน้น ผลไม้
อ๋อผลไม้
ข องสัตว์ไม่เอาของไม่
มีอะไรบ้างครับพี่ผลไม้อะ
มะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อน
กล้วยน้ำว้าไข่ไก่ต้ม
อ๋อ
แล้วก็ผมจะเน้นพวกน้ำดื่มเยอะแยะเลย ก็เอาน้ำดื่มถวายจะได้ทำน้ำมนต์ต่อยอด
ขอบคุณพี่ชาเลย
ครับ
มากๆเลยนะจ๊ะ
ครับ
ที่แนะนำเพราะไปที่ไหนก็ไม่ค่อยมีใครแนะนำแบบนี้มาที่นี่ที่แรกเลยเนี่ย
ครับ อ๋อครับ
น่ารักมากเลยที่แนะนำ
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ครับ
พี่ชาช่วยบอกแบบ คนทางบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็เชิญนะครับ มาวัดน่วมกานนท์เนาะชื่อวัดมันน่ากลัวนะวัดน่วมแต่อะไรที่แต่เข้ามาแล้วอะไรที่ตัวเราไม่ดีอ่ะมันจะน่วมออกหมด
จ้ะ
คิดอย่างนี้นะ
จ้ะ
ก็มาหาพ่อหานะเกี่ยวโรคภัยไข้เจ็บ
จ้ะ
ที่นี่มันมีพระดีๆหลายองค์
จ้ะ
มาเลยครับแล้วผมจะแนะนำให้เกี่ยวอะไรอะไร
จ้ะ
นะครับ แล้วแนะนำคนสร้างบารมีตัวเราเพราะมีบุญใหญ่รออยู่สร้างวิหารพระนอนองค์ใหญ่นะครับวัดเราวัดโจร
จ้ะ จ้ะ
เข้ามาลึก ก็รอคนมานะอย่างเงี้ยแนะนำใครมาเดี๋ยวอันนี้ส่งเข้าตัวเรา
ได้พี่ได้ได้ได้
ขอเชิญนะครับเข้ามาแล้วครับปลอดภัยครับที่นี่ไม่ต้องกลัวถึงเป็นสมุทรสาครนะสีแดงแต่ว่าปลอดภัยทุกอย่าง
ได้เดี๋ยวหนูจะเป็นสะพานบุญให้
ป้องกันทุกอย่างที่นี่ ครับผมขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณพี่ชามากนะจ้าขอบคุณจ้า
ดีครับ
เพื่อนๆวันนี้เสร็จภารกิจแล้วนะ มาไหว้พระที่วัดน่วมกรานนท์ โอ้มาที่นี่ร่มเย็นมากร่มรื่นมากอยากให้เพื่อนๆมาใครที่ติดตามดูอยู่อ่ะ มาเถอะ หลวงพ่อหายศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีพระนอนด้วยวันนี้สุขใจมาก มากันนะจ๊ะ วันนี้กลับก่อนนะจ๊ะไว้เจอกันบ๊ายบาย